แต่งแบบปกติแต่ว่ามันโอ้โหมันสวยจริงนะพี่
อันนี้ล็อกกี้ในตำนาน
เสี่ยยูเอาเป็น Isuzu frr สองร้อยสิบ เสี่ยยูเขาต่อเป็นกระบะอะไรยังไงพี่ตัวถังเนี่ย
อันนี้มันเป็นกระบะ
ผมว่าน่าจะสุดยอดแน่เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นฟูโซ่แบบทำประมาณเนี้ยสวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูรถซุปตาอีกหนึ่งเจ้านะครับอีกหนึ่งคนของวงการรถเมืองไทยครับผมรถเสี่ยยูแปดริ้วครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนนี่สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่คันนี้ทำไมสวยขนาดเนี้ยล็อกกี้แต่งแบบปกติแต่ว่ามันโอ้โหมันสวยจริงนะพี่
อันนี้ล็อกกี้ในตำนาน
โอ้โหคันนี้มาทำอะไรบ้างพี่คันนี้
คันนี้เหรอคันนี้ก็เขามาขึ้นกระบะใหม่
อ๋อกระบะใหม่เลยพี่
ใช่ขึ้นกระบะใหม่
คันนี้ก็ก็ของพี่อาร์มหนองโพ
ใช่
โอ้โหโทนสีนี้เอกลักษณ์รถแกเลยนะ
ใช่ถ้าเห็นสีนี้ก็มีอยู่บ้านเดียว
ใช่เอกลักษณ์จัดซึ่งโคตรสวย
หัว หัวนี่หัวเดิม
เอาหัวเดิมเลยพี่
ใช่มันมันผุมันผุนิดหน่อยแล้วก็ปะเปิดอะไรก็ทำสีใหม่
อืม
ก็บิ้วทำสี
อันนี้สีหัวนี่เหมือนรถน้ำใช่ไหมพี่รถน้ำสี่เจใช่ไหม
ใช่
โอ
อันนี้มันขาวขาวมุกเลือบเลือบน้ำเงินเลือบชมพู
้ อืม โอ้โหนี่ครับสวยจริงอันนี้เห็นว่าเหลือเดินท่อ
เดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะเดินท่อแล้วก็ใส่พวกครอบดุมล้อหน้าอะไรพวกนี้
อ๋อครอบดุมอันนี้พี่อาร์มแกเอาเป็นงานอะไรพี่
อืม ของญี่ปุ่นจากตอนเน
เข้ากันมากหน้าหลังเลยไงพี่
ไอ้ล้อหลังใส่แล้วเหลือล้อหน้า
อ๋อหลังใส่แล้วเหลือข้างหน้า
อืมข้างหน้ามันต้องแต่งหน่อย
โอ้โหบานประตูซ้ายเนี่ยพี่ของเดิมไหมพี่อันนี้หรือว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่ไป
อันนี้
เดิมมา
จริงๆมันเป็นหัวไทยนะ
เอาเหรอ
แต่เนี้ยประตูมันประตูนอก
โอ้นะครับ
อันนี้ประตูนอกยกประตูนอกมาใส่
อืม อืมแล้วกระบะลูกนี้เนี่ยพี่ยาวกี่เมตรนะพี่
หกเมตรสิบ
หกเมตรสิบโอ้สวยมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จกันเสร็จประมาณช่วงไหนเนี่ยพี่คันนี้สมบูรณ์เนี่ย
เดี๋ยววันสองวันก็น่าจะจบแล้ว
อืมได้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวไปเดินท่อออกสองข้างก่อน
ท่อคู่
ใช่แล้วก็จบงานนิดๆหน่อยๆใส่ของแต่งนิดๆหน่อยๆก็จบแล้ว
อืมโหคือแบบเห็นคันนี้แล้วแบบสาวกกี้ผมนะสุดอะ
อันนี้ไอ้ไอ้นี่กันชนนี้มันไม่ได้ข้ามรุ่นนะมันอันนี้มัน
ของ
กันชนเดก้า
อ๋อของเดก้าเหรอพี่
เดก้าหัวนอกเนี่ยกันชน
อ๋อกันชนของเดก้า
อืมเดก้า
อ๋อ อืม
เดก้าของหัวนอกอ่ะไม่ใช่เดก้าบ้านเรานะ
อ๋อ อ๋อของญี่ของญี่ปุ่นเดก้าญี่ปุ่น
ใช่ของญี่ปุ่น
เห็นแล้วแบบโอ้โหสาวกล็อกกี้ของผมนี่ใจละลายเลยครับจริง
ตอนแรกตอนแรกก็เสริมชายล่างไปแล้ว
อ่ะฮะ
มันเตี้ยเกินเลยทอดทอดออก
ครับ ใส่แป๊บ
ทอดใช่ใส่แป๊บตอนแรกมันมีชายล่างลงมานี่แป๊บผมไม่เอามันเตี้ยเกิน
โอ้
กลัวจะไม่รอด
นั่นเลยพี่ถ้าทำถ้าเกิดว่าเอาแบบเดิมจริงคือต้องทำยก
อ่าใช่
อ่า
อันนี้พอแล้วนี่กำลังสวย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ดีแล้วผมว่ากำลังดีเลยสวยเลยถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ก็อย่างว่าต้องต้องยกแล้วแหละ
ต้องยกหัว ต้องยกหัวขึ้นได้ยกหัวหัวเก่งเพิ่มขึ้นไป
ยกเก่งเพิ่ม อ๋อ
แต่ว่า
เอ๊ะ
ไม่ยกก็ได้เพราะว่า ทรงมันพอดีแล้ว
อืมใช่พี่คือแบบเห็นแล้วชอบเลยคันนี้โอ้โหแบบพลาดไม่ได้คันนี้ต้องถ่าย ติ๊กเกอร์พี่อันนี้อันนี้งาน Limited Edition
ครับนี่ออกแบบใหม่
ออกแบบใหม่
ครับ
อันนี้จะใช้กับยังไงบ้างพี่อันนี้ติ๊กเกอร์ตัวนี้
ก็จะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดอ่ะ
เอาเลย
ใช่
โอ้เปลี่ยนใหม่ละ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่พี่ทำอู่มาก็สามแบบละตอนนี้
ครับ
แบบที่สามอันนี้
ครับ
นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จกันก็อันนี้มีรถน้ำรออีกหนึ่งคันแล้วไงพี่อันนี้
อันนี้อันนี้รถรถน้ำนี้ของมั่งคั่ง
มังคังนะครับ
อ่า
โอ้ย
อันนี้กำลังเก็บอาทิตย์หน้านะจะได้ออก
อาทิตย์หน้า
ครับ
โอ้โห อันนี้ก็เหมือนที่ว่าเขาเคยมาทำนะพี่เนาะบิ้วใหม่
ใช่ใช่อันนี้เขาสไตล์แบบเรียบๆเป็นของหน่อย
ทำสี อืมล้อลายจีบ
อืม
ท่อเธอเห็นว่าไปทำมาจากที่พี่เอ็มไงพี่
ได้เครื่องเครื่องทำหมดแล้ว
โอ้ทำจากที่พี่เอ็ม
อืม
แล้วบั้นท้ายอันนี้จะทำแบบไหนพี่บั้นท้ายเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำแบบเหมือนคันที่รถน้ำที่แอดเอาไปส่งอ่ะ
อ๋อคันซีเจ
ใช่
นะฮะโหรอดูเลย ผมว่าน่าจะสุดยอดแน่เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นฟูโซ่แบบทำประมาณเนี้ยนะครับ อุ้ยพี่คันนี้อะไรเนี่ยพี่กิก้าหรือว่าอะไรสามหกกับพี่เนี่ย
อันนี้สามหกศูนย์
สามหก เอ็มวาย
นี่แต่งแต่งหน้าจีจ้าอันนี้อันนี้อันนี้
เอส
งานแท้หมดเลย
อู้พัดแท้
อืม
โอ
อันนี้ให้ให้เอ็มปีระเบิดเบิกมาให้หมดเลยเนี่ยแต่งหน้าเป็นชุด
้ อ๋อ อ๋อพาจากพี่เอ็มนะครับเสาหน้าเสาหลังนี่ก็เลี่ยมเลด ลาย
ซากุระ
ซากุระอ่า สวยอะ อือหือนี่ครับ
อันนี้เขาว่าเจ้าเจ้าของเดียวกับไอ้คัน โชคทองดีนี่เขาวิ่งมะละกอที่ว่าคันเดียวกับไอ้วิกเตอร์สีเขียวอ่ะ
วิกเตอร์สีเขียว
อ่าที่มมาลงแปดลูกอ่ะ
อ๋ออ๋อนี่มาออกคันมาออกอีกคันละ
อืม ใช่เอาสามหก
โอ้โห มอลมแปดลูกคันแรกเลยพี่นะ ที่เป็นวางซ้อน
ใช่
อ่าแล้วก็ อันนี้พี่ของ พี่ออฟ ลูกค้าผมเองคันนี้คันนี้ก็พี่ยุทธเขาแนะนำลูกค้ามาให้นะครับแนะนำ มาให้ก็ จบที่ นี่เลยครับผม อันนี้
แต่คันนี้ก็แปลงหน้านะ
แปลงหน้าเหมือนกัน
คันนี้แปลงหน้าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นชุดแท้หมด
อืมพี่เดี๋ยวชุดแท้นี่คือยังไงพี่
ก็ชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดแท้ของ ของนิวอะ
พาร์ทแท้เหรอพี่
พาแท้
อู้ พาร์ทแท้เหรอ
พาแท้ก็ ซื้อของเอ็มตีระเบิดมาเขาว่าเพราะว่าเขามีอยู่ชุดหนึ่ง ก็เลยซื้อเข้ามา
อ๋อ แล้วไฟหน้าของอะไรพี่ไฟหน้า
นิวโป
ฮะไฟหน้านี่โปรเฟียเลยพี่ไม่ไม่ใช่โดใช่ไหม
เอา ตอนนี้สั่งนิวโปไปอยู่แต่ว่ามันจะหาได้ป่ะไม่รู้นะแต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเอา
อ๋อ
ของไฟโดโดมิเนเตอร์
อ๋อดูสถานการณ์ก่อน
อืม
แต่ว่าคันนี้เห็นแล้วแบบมันจี๊ดจ๊าดเตะตาดีจริงๆพี่
อันนี้อันนี้ถ้าเห็นเนี่ยเขาเห็นโลโก้เขาต้องรู้อยู่แล้ว
อุ้ยสมหวังเอ็กเพรส ด่วนตะวันออก เหลืองแจ๊ดเลยคันนี้มาทำอะไรบ้างพี่คันนี้
มาทำสีใหม่
อืม
มาทำสีแล้วก็บิ้วเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่เปลี่ยนพวกเลี่ยมพวกกันชนพวกขากระจกพวกเนี้ย
ครับ โอ้โหทีแรกคันนี้สีอะไรพี่
สีเขียว
สีเขียวอ๋อคันที่ว่าคันที่ว่าเดี๋ยวนะที่ว่าที่ว่ามาจอดวันนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อคันนี้เราโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะผมจำไม่ได้เลยอะ
แล้วเก็บหมดอ่ะ
อ๋อ
เก็บหมดทั้งคันอะไรปัดเงาบงกลมบงโกนเปลี่ยนใหม่หมด
อ๋อ
ขาโจก็ทำใหม่
อืม
อ่าชุดเลี่ยมก็ทำใหม่
ประตู ประตูนี่ประตูเดิมไหมพี่
ประตูเดิมแล้วเจาะ
อ๋อ
นี่ประตูเดิม
เจาะแปลงเป็นขากระจกจับข้างประตูเหมือนญี่ปุ่น นะครับ
คนนี้เราก็ต่อให้ใหญ่นิดนึง
อ๋อ เปลี่ยนชิ้นใหม่หรือว่าบิ้วของเดิมพี่อันนี้กระชนเนี่ย
ใหม่ทั้งตัว
ใหม่หมดเลย
ใช่เพราะว่ากระชนเดิมเขาน่าจะ อุบัติเหตุชนมา
อ๋อ เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ตัวล้อนี่ก็ดุมแปดน็อตเหรอพี่หกน็อต
หกน็อตขอบสิบเก้า
อ๋อ อ๋อหกน็อตขอบสิบเก้านะครับยางสองสี่ห้าบิดโตน ทรงสวยจัด คันนี้ สวยมาก นี่แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่งคัน มา อันนี้เป็นเรียกว่ายังไงอะ บอกได้เลยว่าเป็นซุปตาเสี่ยยูแปดริ้วครับผมลำนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห มาแล้วครับผมเสี่ยยูเอาเป็น Isuzu frr สองร้อยสิบ คันนี้เนี่ย เสี่ยยูเขาต่อเป็นกระบะอะไรยังไงพี่ตัวถังเนี่ย
อันนี้มันเป็นกระบะ เลขสามเสาอะ
เลดสามเสาเอาเป็นเลดเลยเหรอ
เลขเลขทั้งลูก
อู้ยาวกี่เมตรนะพี่
หกประมาณหกเมตรเจ็ด
หกเมตรเจ็ดสิบ
ครับ
โอ้โห หกเมตรเจ็ดแล้วมันมันต้องต่อออกท้ายอีกพี่หรือว่าพอดีเลย
ยื่นยื่นออกมานิดเดียว
ขอนิดเดียว
ประมาณห้าเซน
ประมาณห้าเซนอืม แล้ว สเปคกระบะนี่เขาเอาหลังคาให้พี่หรือว่าเขาทำสีอะไรยังไงพี่
มันก็เป็นสไตล์รถไข่อะมันจะมีหลังคาโค้งมันจะมีหลังคาบน
ครับ
บนคอกอะ
นะครับบน อ๋ออารมณ์เหมือนรถแม่ค้าประมาณนั้นแต่ว่าเป็น
ใช่แล้วก็มีผ้าใบคลุมข้าง
อ๋ออ๋อเขาไปคุ้มข้างด้วยเหรอพี่
มีเพราะว่าบางทีรถไอ้ฝนมันตกก็รูดลงเลย
อ๋ออ๋อคือเขาไม่ได้เป็นตู้ใช่ไหมพี่แต่ว่าเป็นกระบะ
แล้วกันกันไข่เปียกไง
อ๋อ
อืมไม่ใช่รถ รถตู้เขาก็ น่าจะต่อแต่คันนี้เขาจะทำเป็นรถไอ้นี้ก่อน
อ๋อ
เป็นรถคอกก่อน
อ่า โอ้โห อันนี้ก็เริ่มจะวางคัสซีเทียมแล้ว
อันนี้ อันนี้เราทำช่วงล่างให้เขาแล้ว
อ่า
ใส่โช้คเสริมแหนบให้เขา
อ๋อพี่เสริมแหนบด้วยเหรอ
ให้ต้องเสริม เสริมแหนบ
ครับ
เพิ่มเพิ่มสองตัว
ครับอ๋อสองตัว
ใช่
แล้วก็ติดตั้งโช้คเพิ่มเพราะว่าโรงงานไม่มีมา
อ่าไม่มี
อ่า
อันนี้ก็ช่วยซับหน่อย
อืม ช่วย
มันก็ช่วยได้อะ
อืมใช่พี่
ถ้าถ้ายิ่งยิ่งใส่นะถ้าไม่ใส่เข้าไปนะมันก็กระแทกกระแทกกระแทกมันจะแตกหมด
อ๋อให้มันแข็งแตก อ๋อถ้ามีโช้คมันก็ช่วยให้แบบซับแรงกระแทกได้ประมาณหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เสริมแหนบบรรทุกเพิ่มให้มันได้ทรงเวลาใส่หนักถูกไหมพี่ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้ว อ่าอันนี้คือวางคัสซีเทียมใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปก็จะขึ้นโครงแบบนี้
ใช่ใช่
อ่า ดีเลยครับผมอันนี้ก็อีซูเหมือนกันคันนี้
นี่ด
ดำ เอ้พี่ เอ้พี่แล้วไอ้แปดล้อที่ว่าเกียร์ แซด เอฟ อยู่ไหนพี่
ำโอ้ทำสีแล้ว
พอทับสี่แล้วเหรอ
ใช่เอาไปฟังดูแล้ว
ไปดูกันพี่ ไป เดี๋ยวก่อนระหว่างทาง
เก็บ เก็บปั๊มอ่ะ
เจ็ดปั๊มมาอ๋อปั๊มไฮดรอลิก
ใช่ใช่มันไม่แรง
อ๋อ นี่อ๋อนี่คือเข้ามาหุ้มฝาท้ายเหรอพี่
ใช่
เพิ่งหุ้มใหม่เลย
เออนี่หุ้มฝาท้ายใหม่
โอ้โหเต็มคาราเบล
อ่าของของเก่ามันสีมันถลอกไงก็เลยแนะนำว่าหุ้มไปเลย
อืม
ได้จบแล้วเขามาเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊ม
อ๋อปั๊ม
มัน
ปั๊มยกกระบะปั๊มไฮดรอลิก
มันไม่ค่อยมีแรงของเก่าอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนปั๊มให้เขาใหม่
อืม
เปลี่ยนสายใหม่เดินสายใหม่
ปั๊มสายแล้วก็ตัวปั๊มไฮดรอลิก
เปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนปั๊มเลย
อ่าตัวนี้
ให้ให้ตัวมันใหญ่ขึ้นจะได้มีแรงยกหน่อย
อืม พอปั๊มใหญ่ขึ้นแรงดันก็เยอะขึ้น
ครับ
ก็ยกสบายขึ้น นะครับประมาณนี้
ไม่ออกแรงเยอะ
อืม ชิวๆนี่
เอาเอาเอาดูได้ไหมล่ะ
มาดูกันครับ คันไหนเนี่ย แปดล้อแปดล้อ อ๋อคันนี้เหรอพี่
อันนี้
อ๋อทำอย่างนี้เลย
อันนี้ก็ไอเขาปกติอ่ะเขาเขาไม่ได้ปิดหรอก
อ่า
เขาก็จะเปิดออกไปเลย
อ๋อ
เปิดออกไปแล้วก็ไม้ทุบไม้ซุงเงี้ย
อ๋ออ๋อพอไม้มันยื่นออกมานี้
ใช่ไอ้นี้เขาทำฝาท้ายไว้ว่าเพื่อ เพื่อเขาไปเข้าในเมืองเนี่ยเดี๋ยวตำรวจตำรวจจับเอาเขาก็ปิดฝาท้ายไว้แต่ส่วนมากเขาไม่เปิดหรอก
อ๋อ อ๋อ อ่า
ส่วนมากเขาจะ เอาไว้ข้างเลยเปิดฝาท้ายไว้
อ่า อ๋อพับข้าง นะครับอ๋อมันมีตัวนี้ยึดอยู่
ใช่แล้วก็มีนี่ทำตัวล็อกไว้
ลิ้น อ่าตรงนี้
ล็อกเกี่ยวไว้
อืม ครับ ถ้าไม่บอกนี่ผมนึกว่าวิ่งวิ่งพวกเหล็กนะเนี่ย <laughs> ขายจัดเลย คันนี้เห็นว่าวางตัวโครงสร้างไว้แข็งแรงมาก
แน่นปึ๊กเลย
แน่นมาก เพราะว่าไม้ซุงนี่เป็นงานที่หนัก มันจะทีบออกด้านข้างถ้ามีพวกซุงนะแต่ว่าอันนี้คือพี่ดามเสาข้างไว้อย่างดีเลย
เหล็กเลิกนี้หนาหมด
หนาหมดเลย ผมเห็นกระดูกแล้วโอ้โหกระดูกหนาจริง คลิปตอนที่ว่าขึ้นกระดูกคันนี้ก็เหมือนว่าพี่ลงใน TikTok ด้วย อ่า ประมาณนี้เลยครับผมขึ้นคลิปให้ดูหนาจริง
ข้าง ข้างลงข้างในนี้ฝังหมดอ่ะ
ฝังดามไว้แบบเสาหนาเลย
ฝังฝังไอ้เหล็กงานพวกลิฟต์อ่ะ
งาโฟกลิฟต์โอ้โห
ถ้าว่าเป็นเหล็กธรรมดาเอาไม่อยู่
อ่า เหล็กโฟกลิฟต์นี่คือมันเหนียวจริงครับผมมันต้องแข็งจริง
จริงๆถ้ามันถ้ามันเป็นเหล็กธรรมดายังไงก็แบะ
รับน้ำหนัก ใช่ โอ้โห อ๋องาโฟกลิฟต์นี่ก็อยู่แค่เสาหลังใช่ไหมพี่
เสากลางด้วย
อ๋อเสากลางด้วยเท่ากับว่าใช้งาโฟกลิฟต์สี่ต้นเลยพี่
สี่ต้น
อู้ ไม่ธรรมดา โอ้โหแล้วพื้นนี่ใช้พื้นหนากี่กี่กี่นิ้วกี่มิลนะพี่
ไอ้ตัวนี้อ่ะ
ครับ
อันนี้ห้า
ห้ามิลเหรอพี่
ห้าหมื่น
โอ้โหหนานะหนามาก เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จ
ฝาโครงฝาค้างนี่หนาหมดเลย
อืม
บานพับเนี่ยต้องสั่งตัวใหญ่ไง
อ่า บรรทัดใหญ่เลย เหมือนพวกรถสิบล้อเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่งั้นเอาไม่อยู่
อืม เดี๋ยวต้องรอชมกันแล้วทำสีอะไรพี่คันเนี้ย
เขาเขาทำสีขาว
แสดงว่าเขาเก่งก็สี
ไม่ได้ไม่ได้ทำ
สี อ๋อสีเดิม รอชมเลยเกียร์ เอฟ ด้วย ดำนะฮะดำกี่ตันพี่อันนี้
ตัวนี้เหรอแปดตัน
ครับ แปดตัน
แปดตัน อันนี้มันช่วงช่วงยาวมันแค่ห้าเมตรห้าเมตรครึ่งเอง
อืมเอาห้าไม่ครึ่ง ก็ส่งข้อเกษตร
อ่า
สาย งานหนักเลยนี่ต้องบอกงี้ครับ งานทรงนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอชมรถของเสี่ยยูกันว่าจะออกมาเป็นชิ้นไรนะฮะเดี๋ยวรอชมรอติดตามกันไปเรื่อยครับผมแล้วก็ รถของพี่ออฟอีกคันหนึ่ง ลูกค้าผมครับต้องบอกว่าลำนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันที่สำคัญพลาดไม่ได้คือ Isuzu Rocky ของพี่อาร์มหนองโพ โอเคครับผมรอชมกัน